สำบายดีพี่น้อง
มีหยุดเรียนไกลไปประมาณจะหากิโล
นั่นก็จกจะมา
ก็มานี่แหละแต่ว่า
ไกลไปเรื่อย
เออไกลไปพูดว่ามันเลี้ยวเขาพุ่นก็เลี้ยวเห็นหมูจอด ว่ามันทางไม่เลี้ยวเขาพุ่น ประเทศที่เขาเจ้าเขานี่ เป็นคือตะวันแดง เปิดแล่นไกลลงตรงหน้าแคมแคมอยู่ มันจะไปจอดล่างรถเย็นอยู่บนเสยเหรอ ลานบรรเจิดพระนั่นเป็นว่าสวนว่าเป็นสวนสมเด็จพระนเรศวรนั่นล่ะ เปลี่ยนมาพี่ แล้วนี่คือสิเป็นร้านค้าร้านขายเพิ่นเนาะ
ๆอืม
ร้านขาย ไปสนามไหนคือมีแต่เฒ่าแก่แมคโครแต่เนาะนี่นะ ผู้รับผู้รถลำโพงในห้องอากาศกันเลย วันนี้ก็ไปตรวจลงตั้งแต่มองกัน เลิกเลิกเหนียวเหนียว
มีหยังน้ออยู่ทางหน้าเรา
อย่างเงี้ยนะมีนี่ถือกล้องมันก็จะเป็นตะวินแต่ผู้เบิ่ง ซีเวนเตอร์ ถือกล้องเป็นตะวินจ้ะ แต่ดินน่วม ขาเขาก็อย่าเฝ้าเด้อ ขาหังระวังยาก ยันท้ายยันดากมันไปงัด น้ำร่วมน้ำยับยบยับ อย่าว่ามาหอดหุ้นหมูแล้ว มุบบับเลยเฮา
นี่จอดเอาเกี้ยง
นะ
เถอะอืม แม่ค้า บักเฉียงกับบักเกี้ยงคือว่านนี่เฒ่ามันเป็นตามุบแท้นี่ทางนี้ใหญ่เจ้ายับโอ้
จังหวะ โอ้มันบ่มีดึงเลยนี่
มุบแล้วนี่หม้องนี้
คุณละเลยไปหารถตู้ก็แล้วกันไป เป็นตะมุบตะมับแต่เนาะพี่น้องเลย รถคือเป็นห้อยเป็นห้อยอยู่จั่งซี้ เป็นตะลมลงอีกบ่ล่ะพี่น้องข่อยเอ่ย เมื่อใดก็สิเล่นตั้งแต่ขี้ตมเด้อข่อย เป็นยังไงบ้างคือมีน้ำอยู่ทั้งทั้งหน้าดินจังซี่พ่อหลอด คือมีน้ำอยู่หน้าดินจังซี่ ฮะ อันนี้มาเหยียบเบิ่งไปเกี้ยง มันเป็นตาดินบ่นี่ ห้อยรถผู้ใดเป็นทางมานั่น ไทยเพิ่นหรือไทยเฮา
บ่รู้มาหอดก็เห็นแล้ว แล้วผมขอมาหันผมเลยออกวนออกไปเห็นบ่
อันนี้เป็นตานั่นบ่เหยียบเป็นดินบ่บ่ดินบ่
บ่ดินดอก
ไปทางใดหันไปทางไหนล่ะกำนันเราให้ไปใส่อีก สนามใดคือมีแต่สิสนาม อาศัยแต่แมคโครแต่ เอ้ามันบ่แม่นหน้าหนาวได้ลูกคือบ่พากันเข้าห่มเข้าเงา แต่ว่าเฮา เฮาลงมาบ่ดินแม่นบ่กุ้งนี่
บ่ดีครับผมตรงเลยนะตรงแล้วก็แล้วเลย ผมบ่ลุกไปไส
อันนี้ของใครนี่เหรอ
บ่รู้ ต้องถามเบอร์ต้องพูดเลยว่าเขาแลนด์พี่นี่มาจะแลนด์มานี่พ่อนี่ แลนด์มานี่
บ่รถลำโพงเฮานี่แหล้ว ตั้งแต่นี้ก็มื้อใดก็ลากตั้งแต่รถแมคโครอยู่เฮ็ดจังได
ข้างนี้คือบ่ไหวแล้วพี่ ข้างนี้คือบ่ไหวแล้ว ขันยับอีกคือบ่ไหว อันนี้เราจะพ่อยับเอา ของผมผมก็ที่บ่ดิ้นเพราะว่ามันตมหนา
นี่แหม
นี่แล้วมึงนี่ บวก
อืม หน้าดินหน้าดิน มันเป็นรถอะไรในรถปิกอัพลงมาบ่ได้ถึงหกล้อนี่ ข้างล่างเป็นน้ำครับ พี่กำนัน ไปยังไงเนี่ย นี่แล้วเนี่ยรถลำโพงอีกแล้วเนี่ย เนี่ย ที
เวทีกับลำโพงอะไรด้วยกันนั่นแหละ
อย่าไปยุ่งนะตรงนั้นน่ะ
ไม่ยุ่งแล้วจะไปยังไงล่ะรถลำโพงอ่ะ หันหน้าไปไหน
หันหน้าไปนี่
หันเข้าป่าติ
เข้าป่าแล้ววันนี้
นี่เรารถลำโพงอยู่เขามาบ่ได้นี่
ใช่รถลำโพงเนี่ยอยู่ตรงขอบเนี่ย
ฮะ
เนี่ยอยู่แนวเนี่ย
โอ้ย
นั่นแหละตัวเวทีอยู่กลางอ่ะ
มันกลางอยู่แต่มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยรถลำโพงอยู่เลย
นี่รถลำโพงอยู่นี่แล้วก็คนตรงเสื้อเขียวอ่ะ รถแมคโครก็มีเป็นไรเนี่ย
เนี่ยแมคโครอีกแล้ว
อ้าวถ้าไม่มีเราจะเหนื่อย
เหนื่อยรถลำโพงมันจะแอลหักแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ขึ้นยังอ่ะ
มันดึงทุกวันน่ะ
เนี่ย ใช่ไหมมันมันมันโผล่หน้ามาก็ประมาณนี้มั้งผมว่าเนาะ พอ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 ยุทธเราไม่ต้องถอยไปว่า
เออ
เรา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 
นี่มันต้องอยู่ตรงนี้นี่มันต้องอยู่ขึ้นมา
ท้ายอยู่แถวเนี้ย นะ
เออ
เราท้ายอยู่แถวนี้ หน้าหน้าลงไปเนี่ยเนินนู่นเออ
มันไปไม่ได้
โอ้อย่างนั้นนะพอยุทธนี่เราถอยขึ้นมานี่
น่าจะแถวนี้แหละเนี่ย
เราอยู่
หญ้าเขียวเนี่ยเออ
เนี่ยเนี่ยนะ
หญ้าเขียวเนี่ย
เราดึงรั้วไปสุดนู่นสุดตก
หญ้าเขียวนี่แหละ ไปนี่แหละพี่น้องหันเขา ต้นหญ้าเขียวนี่แหละ เนี่ย นี่บ่น่าจะล่มดอกพี่น้อง มีน้ำ มันมีน้ำนองเต็มตาลิง ไก่ซักผ้า ปอกปอกเนื้อ สดเนื้อเปื่อยอยู่นั่นน่ะ เอาน่าจะแนวนี้ พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนพี่น้องครับฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง